ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับ การที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของวินาศเท่ากับว่านะครับชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าอยากจะเก็บตัว ไม่ค่อยอยากจะสุงสิง ไม่ค่อยอยากจะเข้าสังคมสักเท่าไหร่เกิดขึ้นนะครับ หรือบางคนนะครับจะค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวให้เราต้องคิดเยอะ หรือคิดมากเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าภาพรวมของดาวอื่นๆ ถือว่าในเดือนนี้ของชาวราศีมีนเป็นใจอย่างยิ่ง และก็ให้ผลด้านบวกเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับที่การงานของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัสเช่นเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์นั่นเองครับเมื่ออิทธิพลของดาวการที่ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรมาอยู่ในภพเรือนวินาศเท่ากับว่านะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลัง backup หรือเกี่ยวกับในเรื่องของต่างประเทศออนไลน์ต่างๆ ก็จะมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นครับการที่อาทิตย์เองมาอยู่ในเรือนของการงานนะครับก็จะส่งผลที่ดีส่งผลในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงกิตติยศให้กับชาวราศีมีนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยทีเดียวที่คุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับการที่จะทำให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นอย่างดีเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะสิ่งที่สำคัญนะครับในการการันตีว่าชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้มีจุดของความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้ก็คือการที่ดาวอังคารนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของภพสุภะสุภะคือภพเรือนของความสำเร็จสุภะคือภพเรือนของการต่อยอดสุภะคือภพเรือนของการเติบโตเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าการเติบโตด้านการงานของคุณความสำเร็จด้านการงานของคุณมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วละครับสำหรับในเดือนนี้เพราะอังคารณตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเทวีโชคอุดมเกณฑ์และก็อยู่ในเรือนของสุภะความสำเร็จเพราะฉะนั้นความสำเร็จโดดเด่นมากมายเลยทีเดียวที่จะทำให้ชาวราศีมีนเกิดความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมาในเดือนมกราคมนี้นะครับและถึงแม้ว่านะครับดาวอังคารของคุณนะครับจะยกออกไปในวันที่ สิบหก มกราคมเวลา แปดนาฬิกาแปดนาทีหลุดจากเกษตราธิบดีเข้าไปอยู่ในเรือนของธนูแต่การที่นะครับอังคารไปอยู่ในเรือนของพฤหัสแบบนี้ก็ยังเป็นเรือนของคู่สมพลให้อิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอังคารจะมีตำแหน่งแข็งแรงมีตำแหน่งที่เข้มแข็งแถมอังคารณตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับหรือก่อนที่จะขึ้นเป็นมหาอุดและที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือดาวอังคารมาจากภพเรือนของสุภะเพราะฉะนั้นการที่นะครับสุภะมาอยู่ในเรือนของการงานแบบนี้ส่งผลที่จะทำให้การงานของคุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมีรูปแบบของการงานที่ต้องเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นหรือรูปแบบของงานที่จะต้องมีจุดของความสำเร็จให้คุณได้ชื่นใจเกิดขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับในเดือน มกราคมนี้นะครับเพราะว่าอังคารเองอย่างที่บอกไปนะครับมาจากสุภะมาอยู่ในการงานส่งเสริมให้งานของคุณประสบความสำเร็จยังไม่พอนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับวันที่สิบเก้ามกราคมดาวศุกร์ก็ยกเข้าไปสู่ในเรือนการงานอีกเรียกได้ว่านะครับศุกร์เองก็มาช่วย support ในด้านการงานศุกร์มาจากสหชะสหชะคือผู้คนสังคมนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์การที่สังคมจะยอมรับหรือสังคมจะเชื่อถือคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะครับการงานของคุณจะปังเลยทีเดียวลูกค้าจะเข้ามาในระบบงานของคุณอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครทำธุรกิจส่วนตัวบอกได้เลยว่าออเดอร์ปังๆออเดอร์รัวๆเกิดขึ้นแน่นอนครับในเดือนนี้และก็ก่อนหน้านั้นครับในวันที่สิบสองดาวพุธเองก็ถอยหลังพระองศาเข้ามาสู่ในเรือนการงานของชาวราศีมีนด้วยนะครับส่งผลทำให้นะครับอาทิตย์นะครับอยู่ร่วมกันกับพุธเป็นดาวคู่วิชาการนะครับคุณจะพูดจาอะไรก็น่าเชื่อถือคุณจะนำเสนออะไรก็เป็นหลักการนะครับทำให้นะครับผู้คนต่างเชื่อถือคุณหรือนะครับชื่นชมชื่นชอบในตัวของธุรกิจคุณหรือว่าชื่นชมชื่นชอบในความรู้ความสามารถของตัวของคุณได้สูงเลยทีเดียวครับส่งผลทำให้การงานของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้มีจุดของความสำเร็จอย่างเด่นชัด มากๆในหลายๆด้านเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมีนก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวภพสุภะหรือภพเรือนของความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับอยู่ในเรือนของสุภะในช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกนะครับในช่วงเวลานี้นะครับการเงินของคุณจะสะพัดเป็นอย่างดีเลยทีเดียวมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินนะครับทำให้นะครับคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีการงานก็สร้างเงินหรือนะครับจะมีรูปแบบของการเงินมาแบบฟลุกๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะนะครับหลังจากวันที่สิบหกมกราคมเวลา แปดนาฬิกาแปดนาทีครับอังคารจะยกเข้าไปสู่ในภพเรือนของลาภะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าดาวการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้ถือว่าลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับเพราะว่าดาวการเงินได้ตำแหน่งที่แข็งแรงได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีแข็งแรงมั่นคงนะครับและแถมเป็นอุดมเกณฑ์คือมีจุดดีๆซ่อนอยู่และรวมถึงเป็นเทวีโชคอีกด้วยคือมีจุดของการได้เงินแบบฟุกๆหรือโชคดีจากเพศหญิงอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในเรือนของสุภาอีกและเป็นเกษตรอีกมีความสำเร็จและก็มีโอกาสที่จะต่อยอดด้านการเงินเกิดขึ้นได้สูงด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวถึงแม้ว่านะครับหลังจากวันที่สิบหกมกราคมเมื่ออังคารของคุณยกเข้าไปสู่ในเรือนการงานการงานของคุณนะครับก็จะประสบความสำเร็จสร้างเงินสร้างทองสร้างโอกาสสร้างรายได้ได้ดีอีกด้วยเรียกว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรก็จะสามารถสร้างเงินให้คุณได้นั่นเองฉะนั้นบอกได้เลยว่าการเงินของคุณดีมากๆเลยการงานก็ดีนะครับการเงินก็ดีในเดือนนี้ถือว่าลงตัวในหลายๆสิ่งลงตัวในหลายๆอย่างเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีมีนคือดาวพุธครับการที่ต้นเดือนนะครับดาวความรักของคุณอยู่ในภพเรือนของดาวเสาร์อาจจะมีจุดอึดอัดอาจจะมีจุดตึงเครียดนะครับเกี่ยวกับความรักของคุณก่อเกิดขึ้นมาได้ เรียกได้ว่ามีจุดของการไม่ลงตัวกันเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับความรักของคุณไม่ค่อยมีความเข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวความรักไปอยู่ในเรือนของเสาเสาคือเรื่องราวของโทษทุกข์อยู่แล้วครับมีเรื่องให้กังวลมีเรื่องคิดมากเกี่ยวกับความรักก่อเกิดขึ้นมาได้นั่นเองครับเพราะที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพุธของคุณนะครับยังโคจรวิปริตเดินถอยหลังหรือเรียกว่าโคจรพักองศานะครับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกว่าความรักเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับแต่พอหลังจากนะครับในวันที่ สิบสอง มกราคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีดาวพุธของคุณจะเดินพักองศาถอยหลังกลับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูอีกครั้งหนึ่งซึ่งนะครับเรือนของราศีธนูนี้นะครับเป็นเรือนของลาภะเรือนของโชคลาภเรียกว่าคู่รักอยู่ในเรือนโชคลาภส่งผลทำให้นะครับจะมีเรื่องราวของการที่ความรักชื่นมื่นเกิดขึ้นหรือเรียกว่ามีจุดที่ดีกว่าเดิมปรากฏขึ้นนั่นเองฉะนั้นครับบอกได้เลยว่าความรักของชาวราศีมีนก็จะเริ่มดีขึ้นหรือจะมีจุดของการขับเคลื่อนได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากวันที่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนั่นเองครับแต่ก็ยังคาดหวังเกี่ยวกับความรักไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับเพราะว่าดาวพุธของคุณก็ยังโคจรวิปริตเดินถอยหลังเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ยังมีจุดของการที่ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่แต่สถานการณ์ด้านความรักของคุณก็ถือว่าลงตัวมากขึ้นกว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมกราคมนี้ ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวในหลายๆสิ่งและก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวในหลายๆอย่างเลยทีเดียวครับให้ชาวราศีมีนได้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและก็ในเรื่องของการเงินนะครับมีจุดของความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ